สวัสดีครับ พบกับ TKrangers นะครับ คลิปนี้นะครับมารีวิวบราวน์แสงโสม Hyper Max นะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นของตัวเองแล้วนะ เออรีวิวของทางบ้านไปแล้วนะครับ เล่นแบบภาคพื้น อันนั้นคือแบบว่าเฮ้ยใช้ได้นะอ่าถือว่ามีเกมพลิกล็อกด้วยนะครับ ไปเจอพวก อ่าบอลล็อกบอลมืดสล็อตอ่านะครับก็เรียกได้ว่าเป็นไหวพริบล้วนนะ อันนี้คือเป็นเรื่องของความสามารถนะครับที่คนอาจจะมองข้ามนะครับว่าความสามารถของมันเนี่ยมันช่วยได้ค่อนข้างจะเยอะครับ ส่วน skill นะครับอ่านะกระโดดสูงครับมันยังเป็น skill ใหม่อยู่ อันนี้ยังต้องต้องทดสอบอีกเยอะนะครับ เพราะผมมองว่าอัลกอริทึมเนี่ยมันมันมันเป็น skill ใหม่ มันอาจจะต้องมีปรับมีอะไรอีกนะครับ แต่ตอนนี้คือเรียกได้ว่าเป็น skill ใหม่ และเป็นตัวบาวลูกรักนะครับ ก็จะมีอวยมี buff หรือเปล่านะครับอันนี้แนะนำก่อนนะครับ น้องๆที่แบบว่ายังต้องการปั้นทีมใหม่ ๆ อยู่ ผมก็ยังแนะนำทางที่ดีให้อยู่แล้วนะครับว่าเกมนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นคือเอาตัว damage ตึงๆ สมมุติคุณมีบอสมืดหรือตามหาบอสมืดนะครับเอาไปเลยปั้นไปเลยเก้าดาว max นะครับหรือแม้กระทั่งตัว damage เนี่ย power มาใหม่ๆเนี่ยเนี่ยผมก็ปั้นทำเก้าดาว max ไปเลยนะครับตัว damage ตัวไหนที่ยังตึงๆอยู่เนี่ย ยังสามารถคือถ้าเกิดไม่มั่นใจก็ hyper max ไปก่อนก็ได้ มันสามารถที่จะทำให้เราเล่นได้ง่ายยาวๆนะครับ ยิ่งมี combo นะนะครับไปรอเดือนหน้าเลยตุลาคมไปลุ้นเลยนะครับ Ranger ตัว damage ตัว combo จะมาไหมไปลุ้นเลยนะครับการที่มีตัวนี้อาจจะยังไม่ช่วยทีมคุณ มันจะช่วยในกรณีที่แบบว่ามีตัวดีๆอยู่แล้ว อย่างไอเนี้ย ไอ ดี เนี้ยผมเล่นบินดู ผมว่ามันน่าจะช่วยได้ หรือ ไอ ดี ที่เป็นภาคพื้นเดี๋ยวผมเปิดต่อนะอ่าเดี๋ยวเกิดเปิดได้ผมจะรีวิวให้ดูว่าเฮ้ยมันช่วยได้แค่ไหน แล้วก็โหมดอื่นๆนะผมมองโหมดอื่นๆนะว่ามันน่าจะใช้ประโยชน์ได้ด้วยอ่าด่านยากหอคอยเดี๋ยวไว้ค่อยอ่าทำเป็นคลิปให้ดูชัดๆเดี๋ยวเดี๋ยวด่านยากเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับว่าเฮ้ยมันช่วยได้ไหมนะครับอ่ะซึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบาวแสงโสมขอเรียกชื่อนี้แล้วกันนะเลขติดปากแล้วครับบาวแสงโสม Hyper Max เดี๋ยวดูว่าการใช้งานตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อัตตุกาชาเพิ่ม rate นะ Ranger เกียร์แพ็คครับ Ranger ตัดสินใจก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าเกียร์ดีมากถ้าออกเน้นก่อนเลย เกียร์ดีมากถ้าออกส่วนแพ็คนี่คือแจ่มแพ็คนี่คือน่าจัดมากๆครับ ก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google เปิลครับ เติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะ เติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างจากร้านลุงฝั่งร้านลุงเปิดกาชาได้นะครับ ส่วน Android ครับอ่า Ranger Pass การ์ด Ranger พิเศษ เราเล่นด้วย Android เนี่ยผมแนะนำเลยต้องรีบไปเติมด้วยร้านลุงเลยนะครับก็ทักแชทไปแจ้งแพ็คกับระบบที่เติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับส่วนแพ็คพิเศษนะครับแพ็คลึกลับเนี่ยป้ายเหลืองป้ายแดงป้ายม่วงเนี่ยมันจะมี Ranger กับเกียร์ใช่ไหมอันนี้เราจัดด้วย Android ด้วยเลยนะครับอ่านะครับเป็นสมาชิกได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับอ่าร้านลุงรับเติม LINE Idle Ranger อ่าใครสนใจรีบไปจัดกันได้ขอได้ Ranger เกียร์แพ็คแจ่มๆจากร้าน Lungyut Channel นะครับ อ่าได้ปุ๊บปั้นปั๊บเลยนะครับอ่าได้ตั้งแต่วัน จันทร์ตอนเที่ยงคืนคือเข้าสู่วันอังคารนะครับก็ตั้งรับเดี๋ยวดูว่าเฮ้ยมันช่วยได้เยอะแค่ไหนนะครับอ่าตัวนี้พลังแสงนะครับมีพลังโจมตีกายล้านสี่จริงๆเยอะนะซึ่งตัวนี้ผมเน้นย้ำก่อนผมไม่เคยบอกว่ามันกากเลยแม้แต่ครั้งเดียวผมแค่ผิดหวังว่าข้อมูลที่ได้รับเนี่ยมันจะเป็นตัว meta แสง <laughs> ซึ่งไม่คิดว่านี่เหรอคือ meta แสงนะครับคือมันมันทำมาเหมือนรอนไปหน่อยก็คือมาป่วนเลย combo ก็ไม่มีเป็นป่วนอย่างเดียวเลยและตัวนี้ไม่มี damage ด้วยนะครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าตัวไม่มี damage เกมน่าจะต้องปรับน่าจะต้อง buff อะไรบางอย่างให้มันดูโหดเพราะว่าพอไปเทียบกับรอนเนี่ยรอนยังมี damage รอนยังมีการหวังผลได้ด้วยแต่ว่าทั้งรอนทั้งตัวไอ้บาแสงโสมเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยการใช้งานนี่คือโหแบบ มาเป็นป่วนอย่างเดียวเลยนะครับอาฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแอบผิดหวังแค่นั้นเองนะครับ ตัวชนใกล้จุดแปดสิบเคลื่อนที่ไวนะครับแร่ธาตุก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับ skill หนึ่งครับเป็น skill โจมตีนะครับอ่า stun ทะลุนะครับกว้างสามร้อยห้าสิบจุด cooldown skill สิบเอ็ดวินานนะครับแต่ว่า stun ก็นานอยู่เหมือนกันเก้าวินาทีฉะนั้นเนี่ยใครมีเกียร์ support หรือได้พรขั้นหนึ่งโอ้โห stun ลืมแน่นอนเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่น่าจะ stun ทำลายจังหวะศัตรูได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับส่วน skill หลักกับ skill ใหม่ครับกลายเป็นว่ามันมาอยู่ใน skill buff แปลกๆอยู่กันนะกระโดดสูงครับอ่ามัน buff นะครับแล้วก็ผลักศัตรูไปยังแนวหน้าหนึ่งตัวอ่าอัลกอริทึมตรงนี้เนี่ยอ่าเท่าที่ทดสอบนะครับถ้าตัวข้างหน้ามันไม่มีพลังตัวชนใกล้เนี่ยแน่นอนมันมีการอ่าผลักตัวไหวพริบมีการผลักตัวว่องไวไปข้างหน้าได้อยู่เหมือนกันซึ่งก็เหมือนผลักเพื่อนไปตายนะครับแต่ถ้าเกิดทีมมีตัวพลังเยอะเนี่ยอ่ามันอาจจะผลักพลังเป็นหลักตอนนี้อัลกอริทึมอย่างที่บอก skill ยังใหม่อยู่นะครับเพราะว่าที่ผมทดสอบเนี่ยมันก็มีเหมือนกันบางทีโยน โยน power ไปก็มีนะเออนะครับแต่ถ้าเกิดมีตัวยืนอยู่ข้างหน้ามันก็จะผลักตัวข้างหน้าเป็นหลักนะครับอ่ะก็ skill นี้กว้างสามร้อยสามสิบจุดนะครับ cooldown skill เก้าวินะครับส่งมาพวกไปหนึ่งตัวข้างหน้าซึ่งผมทดสอบบ่อยมากๆไม่มีโดนแน่นอนปรากฏว่าเฮ้ยเหมือนมีความแม่นค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันนะฉะนั้น skill นี้ถือว่าเราเห็นการผลักไปยังข้างหน้านะครับดีหรือไม่ดีไม่รู้นะอย่างที่บอกครับอาจจะเป็นดาบสองคมผลักตัวดีก็ดีไปนะผลักตัวแย่ก็แย่เหมือนกันนะครับ ส่วนความสามารถเริ่มต้นครับก็จะไม่โดนเพิ่มแร่พันธุ์นะแต่ว่าต้องระวังนะไปโดนหยุดห้าแทนก็ตึงอยู่เหมือนกันนะครับส่วนความสามารถอ่า hyper ตรงนี้อย่างที่บอกว่าหลายคนอาจจะมองข้ามนะครับเป็นเวอร์ชั่นบวก rate ติดเก้าสิบเปอร์ติดดีมากๆนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวตึงไหวพริบมันเพียบเลยตอนนี้มาล็อกตล็อตบอสมืดนะครับอ่าที่องเมกูมินลูเดียสเพียบเลยเรียกได้ว่าเพียบจริงๆนะครับแล้วยิ่งคนที่เล่นตัวบินดูเนี่ยลีกสูงๆเนี่ยบินดูเขาจะไม่ค่อยใช้อ่าซดี้หมักรุกกันเขาจะใช้เป็นตัวเจมอ่าเพราะว่าเจมมีพรสวรรค์แล้วด้วยนะครับแล้วก็อ่าตัวของบอสผู้กันนะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่านะครับตัวเนี้ยบน top ตำนานน่าจะต้องมีการนำมาใช้กันเยอะมากขึ้นนะครับตัวดิกทั่วไปก็รีวิวไปแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามเปิดให้ได้ทีมที่เป็นภาคพื้นแล้วกันนะอ่ะส่วนความสามารถเก้าดาวผมมองว่า ก็ก็ได้หมดนะครับ พี ยี่สิบสอง ก็ได้นะครับ ต่อต้านไอเทมก็โอเคนะครับ มีร่างโคลนบวกนะที่ผมติดเพราะว่าตอนรอนออกมาเหมือนกันเลยรอนเป็นโคลนบวกแล้วมันไม่กระเด็นสองทีจริงๆเนี่ยโคลนบวกนะครับสมมุติว่ามีแร่พันหรือหยุดห้านะครับมันจะติดสองตัวในทันทีในกรณีที่ติดร่างโคลนแล้วร่างโคลนติดความสามารถนะครับแต่อันนี้ไม่กระเด็นสองทีมันกระเด็นทีเดียวผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้ามันกระเด็นสองทีมันน่าจะโหดได้มากกว่านี้ครับส่วนอมตะนะครับอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นสุ่มติดห้าสิบเปอร์ห้าวินาทีนะครับซึ่งก็ได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าบางทีออกมาไวๆปุ๊บมัน buff วิ่งไงมันผลักไปแล้วก็อมตะไปขวางอยู่นิดนึงก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับอาการเซเกียผมเน้นปล่อยตัวไวนะอ่าเพราะว่าจะเน้นออกมาอ่าให้มันติดป่วนเยอะๆนะครับส่วนหลดต้านตึงๆเลยครับตะเกียบห้าผมตีบวกเป็นพลังชีวิตพลังป้องกันกายเพราะว่าเกิดมันผลักตัวมันเองส่วนใหญ่จะผลักตัวมันเองบ่อยนะครับก็จะโดนตีธรรมดานะก็จะมีค่าการเวทกันกายช่วยหักล้างนิดนึงช่วยได้นิดนึงนะแล้วก็ buff วิ่งไวอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบดูดีกว่านะครับ อ่านะครับอ่ะซึ่งนะ อ่าตัวป่วนแบบนี้อ่ะบอกเลยลุงยุทธเมื่อวานผมนั่งดูไลฟ์อยู่นะครับลุงยุทธบอกว่าลุงยุทธชอบรอนมากๆรอนใช้ดีรอนใช้โหดมากๆในเดือนซึ่งตอนนั้นเนี่ยรอนมันยังไม่มีพรสวรรค์นะครับอ่าแต่ว่าพอ collabo ที่แล้วมานะครับเชนซอแมนมาพอเชนซอแมนมาแน่นอนหลุดทีม อ่ะเดี๋ยวผมต้องปล่อยเพื่อนออกมานะเพราะว่ามันต้องผลักเพื่อนนี่เห็นไหมมันผลักเพื่อนแล้วดูครับมันติดแม่นมากอู้นี่ครับพอปล่อยออกมาปุ๊บอะเหมือนมันดันไปข้างหน้าเรื่อยๆแบบนี้นะ ตรงนี้คืออย่างที่บอกนะครับว่าถ้าดันตัวดีก็ถือว่าดีครับดันตัวแย่ก็ตัวใครตัวมันอยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวผมลองนำไปเล่นด่านยากดูแล้วกันนะครับอ่ะซึ่งอันนี้ด่านยากผม อ่าไม่ได้เล่นนะเดี๋ยวค่อยไล่เล่นแล้วมารีวิวนะครับด่านยังอยู่แถวๆตรงนี้อยู่เลยนะอ่ะซึ่งผมเนี่ย ใช้เล่มอ่านะอ่าไอตัวใส่ใหม่ยังไม่ยังไม่ตีบวกตันตันนะครับแต่เวลยังไม่ตันนะส่วนดาวินชีเวลร้อยสี่สิบแล้วก็ตัว reset หนึ่งตัวอันนี้เป็น step ของผมนะที่ผมเล่นนะครับซึ่งด่านตรงนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ต้องใส่เกียร์โดนแน่นอนแม่นหมด มันจะแม่นโดยธรรมชาติอยู่แล้วกับด่านตรงนี้นะครับ อ่านี่ดูนะครับแล้วก็ปล่อยออกมาไหวพริบกระเด็นทำลายจังหวะนะครับกระโดดข้ามไป นี่ตึงได้อยู่ไหม อ่ะต่อลุงหมวกชอบร้อนพอเชนซอแมนมาหลุดทีมครับมาเดือนนี้ลุงทำอีกนะครับลุงอ่าน่าจะทำพรตันมั้งเพราะว่าเห็นคลิปล่าสุดคือเปิดได้ อ่าทั้งหมดห้าตัวเพราะว่าพอทำเก้าดาแมปไปปุ๊บไปแล้วปุ๊บเนี่ยได้เพิ่มมาอีกนะครับ อ่านะครับแล้วก็เดี๋ยวดูนะเดือนหน้านะอ่าเน้นย้ำอีกครั้งครับเพื่อนๆต้องการตัวหลักที่เป็น damage หรือ combo นะครับไป collabo ไปลุ้นใช้คำว่าไปลุ้นเพราะว่า ถ้าสมมติออกมาเหมือนเจนซอแมนมันก็โหดมานะมันก็โหดครับแต่ถ้าเกิดออกมาเหมือนด็อกเตอร์สโตนก็ตัวใครตัวมัน อันนี้ว่ากันไม่ได้นะเออแต่ว่ามันได้ลุ้นกว่าตัว Ranger แบบนี้นะครับ อันไหนดูนะนี่ stun นะครับ อันนี้กระเด็นดูนะแต่ว่ามันกระเด็นแค่ไหวพริบนะครับ อ่านี่ดูนี่ step ผมเล่นแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆนะสมมติว่าไม่อยากเอ่อทำ bug อมตะ ก็จัดทีมเล่นผมก็ทำแบบนี้ไม่ผ่านก็ไม่ผ่านผมไม่ซีเรียสครับ ผมเล่นด้วยทีมที่มีเราคือทำทำไมต้องทำแบบนั้นไม่ได้เอาเท่นะเราจะได้มีความรู้มาสอนคนอื่นได้เอ่อเผื่อวันหนึ่งเกมเขาปรับทำไม่ได้แล้ว ไอ้พวกที่ผ่านด้วยวิธีการแบบนี้ปุ๊บก็จะแบบว่าทำยังไงก็ไม่ผ่าน อ่าอันนี้คือ ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นหมวดของตัวใครตัวมันนะไม่ได้มีการแย่งชิงอะไรนะอ่าคุณก็ได้วัตถุดิบไปต่อยอดนะครับตัวกัชช่าเรนเจอร์ อ่าตัว reset ศักยภาพนะครับอันนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ผ่านก่อน เออนะครับอ่าซึ่งเน้นย้ำก่อนนะ ตำแหน่งตัวป่วนอ่ะ ผมว่า มันต้องมีอ่ะ ระวังมือถือหน่อยนะครับปิด บี จี เอ็ม ปิดเอฟเฟกต์นะใช้ดาวินชีครับ ค้างนะผมบอกก่อนเลยนะครับ เอาผมบอกก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันผ่านแน่ๆล่ะ กลัวเดี๋ยวมันค้างแล้วมันเด้งหลุดนะครับมือถืออัดหน้าจอด้วยนะอ้าวเป็นประมาณนี้ อ่าโอเคเดี๋ยวขอไปดูบน top ตำนานกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ามีการปั้นขึ้นมาเล่นบ้างหรือยังอันนี้มาจริงด้วย นี่ใช้บินดุแน่เลย นี่ใช้บินดุโอ้โหเป็นไปตามที่คิดเลยนะครับว่าพอเขาใช้บินดุปุ๊บอะคือเขาเอาไว้สกัดทั้งตัวภาคพื้นแล้วก็ตัวกันบินแล้วก็รอนเนี่ยอย่างที่บอกสองตัวนี้มันเหมือนกันสองตัวนี้มันใช้งานแบบแทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าความสามารถเขาเนี่ยจะเป็นกระเด็นไหวพริบกับกระเด็นว่องไวเนี่ยเป็นเวอร์ชันบวกเหมือนกันเห็นไหมอ่านะครับตัวรอนเนี่ยมันจะได้ดีตรงที่ว่ามันมี damage ด้วยนะครับ เขาน่าจะอ๋อเลือกเป็นแม่นยำยิ่งเลือกแม่นยำนะมันลึกโอ้โหยาวเป็นยาวสามเมตรอะเออนะครับลึกมากนะครับแล้วก็ยกค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันอ่ะแต่ว่าเขาเล่นบินดุ นี่ใช้เส้นคูด้วย เออนะอ่ะดูครับเดี๋ยวลองดูกันสักนิดนึง นะครับว่าแบบเนี่ยเห็นป่ะเขาใช้กันนะครับเพราะผมมองเลยนะครับว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์นะ แต่ว่ากับทีมที่เป็นแบบภาคพื้นล้วนๆเนี่ย อ่ะมีเหมือนกันไอ้นี่ก็มีไอ้นี่ก็มาไอ้นี่ก็ภาคพื้นเอออย่างที่บอกครับว่าคลิปที่เราที่ทดสอบไอดีทางบ้านเนี่ยเราพลิกล็อกชนะได้เลย อุ้ยมาเยอะแล้วว่าเฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาหลายทีมแล้วว่าแต่ส่วนใหญ่ผมยังคิดว่าเขาน่าจะเล่นกับบินดู ซะมากกว่านะครับ ผมก็เลยอยากได้อันนี้ลุง อ๋อลุงยังไม่ยัดพรนะพรยังไม่ขึ้นครับเนี่ยเห็นไหมลุงได้เจนซอแมนมาใช้ทั้งทีมเลยลุงเลยบอกว่า bye bye ก่อนรอนครับประมาณเดือนนี้เอาต่อครับลุงเอาสุดมากนั่งดูไลฟ์อยู่เมื่อคืนนะเออนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะว่าอนาคตเดือนหน้าจะเป็นยังไงครับอ่าตั้งรับนะครับอ่ะผมตั้งรับเอาไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ก็ชนะเยอะอยู่นะ นี่นี่โอ้โหได้อยู่ครับคืออย่างที่บอกว่าพอเป็นบินดุปุ๊บอะ อ่ามันก็ต้องพึ่งบินดุ แต่ว่าภาคพื้นก็ต้องเอาด้วยอ่ะเดี๋ยวลองดูทีมนี้อ่ะดูนะครับว่า เขามีตัวกันบินครับ ของผมโยนยมเว้ยนี่โยนยมครับ อย่าโยนและยมนะ อย่ามายมอย่ามาอ้อมแถวนี้ครับ คือถ้ามีเบาช้างหรือ อ่าคุณกินอะไรพวกนี้โยนในตัวพวกนี้ผมว่าโอเคนะ แต่ว่าบางจังหวะเอาตรงๆนะมันต้องมีโยนบ้างแหละไหวพริบว่องไวครับซึ่งมันก็โยนไปแถวนั้นแหละ ไม่ค่อยมีอะไรหรอกคือหลายคนจะมองว่าแบบเฮ้ยโยนสล็อตไปตายโยนบอลมืดไปตายมันไม่เยอะนะครับมันมันไม่ได้โยนตรงนั้นเยอะสักเท่าไหร่มันไปโยนตรงอื่นๆซะมากกว่าครับอาจจะลองดูอีกสักทีมหนึ่ง ที่เขามา แพ้เหรอ มีไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูทีมนี้แล้วกันครับ เนี่ยดูนะไหวพริบเนี่ยทีมนี้ก็สามไหวพริบตัวตึงแล้วครับ อ๋อแต่ทีมนึงไม่ค่อยมีไหวพริบดูนะครับเนี่ยตัวหลักเขาก็เด่นหมดเลยเนี่ยเห็นป่ะ ซึ่งประเด็นตรงกระเด็นตรงนี้ มันทำลาย cooldown skill นะคนอาจจะมองไม่ถึงจริงๆครับว่าการทำลาย cooldown skill ของศัตรูเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเห็นผลนะครับ เพราะว่าบางตัว cooldown skill มันแปดวิบ้างเก้าวิบ้างสิบเอ็ดวิบ้างเงี้ยถ้าไม่มีตัว reset skill อย่างทีมนะเขาไม่มีตัว reset อ๋อมีมีบากิโอเค reset ไม่ทันไหมเพราะว่า reset บางทีมันก็ไม่ได้ติดทุกตัวนะดูตรงกระเด็นนะครับ อ่าเนี่ยช่วยทำลายได้อ่ะมาเดี๋ยวไปเล่นเองดีกว่าครับ เอออ่ะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ก่อนทดสอบ Ranger ก่อนครับ อ่ะผม อ่ะเดี๋ยวเอาออกก่อน เดี๋ยวดูนะครับว่าเมื่อมันเจอกับไหวพริบตัวตึงคือแน่นอนครับว่ามันจะไปสู้กับบอสมืดไม่ได้อยู่แล้วมันสู้บอสมืดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เออนะครับเพราะว่าบอสมืดนี่เราต้องเน้นนะว่าเราเล่นกันเป็นทีมนะแต่ว่าตัวต่อตัวอาจจะชนะได้ครับเพราะว่าอ่ามันทำลายจังหวะนั่นเองอ่ะไปครับ เดี๋ยวกันเออ กูไปไหนแล้ววะเนี่ยชีวิตขออภัยครับ ดึกแล้วนะมึนนิดนึงครับ เออไป อ่ะดูกันครับเจอบอสมืดครับอ่าบอสมืดผมไม่ได้อัพธาตุนะเห็นมีน้องบางคนบอกว่าบอสมืดพี่ไม่อัพธาตุมันเล่นได้มันไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ครับคือมีอัพธาตุมันดีกว่าตรงความแรงนะครับ เออแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับนี่ยิงมันยิงเราเราก็ตายนะครับนี่ยิงตายหมด นะครับบอสมืดยังไงก็ยิงหายแต่ประเด็นคือตรงนี้ครับเราต้องการที่จะให้มันกระเด็นเพื่อที่จะทำลายจังหวะทำลาย cooldown skill แล้วก็ให้เพื่อนเรายัดไส้แตกได้เลย นี่ตรงนี้คนมองข้ามนะ เอออ่ะเดี๋ยวผมลองจัดแบบนี้ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาแบบว่าเอาไหวพริบตัวตึงๆเป้งๆเลยดีกว่าจัดมาหลายๆตัวครับแต่จะเป็นไหวพริบล้วนนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองดูครับ อ่าไอดีหลักผมน่าจะ พอจะมี นี่อ่ะเดี๋ยวผมจัดสี่ตัวตึงแล้วกันอ่ะนี่ให้ดูครับ คือเราไม่ได้แบบไปชนะบอสมืดหรอกแต่ว่าเราต้องการที่จะให้ตัวไปแบบว่าสกัดดาวรุ่งมาหน่อยดิคือแค่กระเด็นผมมองว่าแค่นี้ก็น่าจะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองจัดแบบนี้แล้วกันเอา ยมอ่ะมายมครับ ขอ damage สักหนึ่งตัวอ่ะผมจัดเป็น power แล้วกัน เพราะว่าฝั่งนั้นผมจัดชีองครับอ่ะเดี๋ยวลองจัดแบบนี้ดู อ่านะเป็นการทดสอบเฉยๆนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับบางคนคิดเยอะเหลือเกินนะครับอ่ะเดี๋ยวทดสอบดูผมฝั่งนั้นจัดเป็น อ่าไหวพริบสี่ตัวเลยนะครับ เป็นไหวพริบถือว่าเป็นตัวตึงที่บนท็อปตำนานก็จะเห็นใช้กันแบบว่าน่าจะ เกือบทุกทีมครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่ามันมีโยนใครไปบ้างนี่มีโยน power เนี่ยเห็นไหมมีโยน power นะ ดูครับนี่กระเด็นครับอ่ะปล่อยอีก กระเด็นครับนี่ครับกระเด็นปุ๊บนี่ คือเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าเมื่อกระเด็นปุ๊บ skill แรกที่เราจะเห็นเลยนะครับว่ามันจะ buff เป็นส่วนใหญ่เห็นป่ะส่วนใหญ่มันจะ buff ขึ้นก่อนเลยเมื่อ cooldown skill พังนะครับแต่ถ้าเกิดบางตัวคือมันอาจจะแบบว่ากำลังจอก skill พอดีก็ก็ตามนั้น มันต้องเป็นจังหวะที่ทำลายพอดีนะ อ่าดูดินี่กระเด็นครับ นี่กระเด็นครับคือถ้ากระเด็นเราเพื่อนเราซัด damage ไปพอดีอ่ะผมว่า มันมันเห็นผลนะ เนี่ยดูนะครับว่าเราใช้สามตัวแต่ฝั่งเขาเป็นเป็นสี่ตัวเรียกได้ว่าเป็นสี่ตัวยอดนิยมครับ เราสามารถที่จะคือไม่ได้หวังถึงขั้นชนะนะอย่างที่บอกครับแต่พอเล่นกันเป็นทีมปุ๊บอะลองคิดดูว่าสมมติเรามีตัวนี้สักหนึ่งตัวเนี่ยเรามีบอสมืดเหมือนกันมีบาล็อกเหมือนกัน ฝั่งนั้นน่าจะหายนะครับนี่เออประเด็นการใช้งานมันคือแบบนี้ นะครับ ตัดสินใจก่อนนะผมไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยมันจะต้องมีมันจะต้องได้นะมาดูครับนี่ไหวพริบทั้งนั้นเลย โอ้โหไหวพริบเต็มทีมอย่างนี้หวานเจี๊ยบ อ่ะไปลุยครับ เออไม่ได้ดูตัวกันบินด้วยเพื่อนเพื่อนมีตัวกันบินไหม อ่ะโยนไปนี่เอาโยนตัวมันเองอ่ะโยนตัวมันเองครับ โยนใครอีก อ๋อเดี๋ยวผมไม่นี่ดีกว่าเราผมลองปรับทีมเดี๋ยวผมจะเอายมเดี๋ยวผมเอายมมาใส่ทีมแรกดีกว่า เดี๋ยวผมเอายมไปใส่ทีมแรกนะเพราะว่าเหมือนมันจะ โยนตัวมันเองค่อนข้างจะบ่อยนะครับ อ่ะดูครับนี่กระเด็น นี่กระเด็นอีกอ่านี่กระเด็นทำลายจังหวะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก่อน ผมเปลี่ยนตัวก่อนเหมือนมาอยู่ทีมนี้แล้วมันไม่มีตัวโยนเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาโยม แทนใครดี อ่านี่ต้องดูก่อนนะครับ อันนี้ผมเอาอย่างนี้ดีกว่า อ่าบาย อ่า power มาอยู่ทีมนี้ก่อนนะไอ้มูนตัวนี้เอามาอยู่ทีมนี้ก่อน โอ้ซากุระมิกุไม่ได้ใส่เกียร์ อ่าแล้วก็พลังไม้นะครับตัวนี้อยู่ในตู้สิบเอ็ดปีครึ่งนะ นี่ในตู้สิบเอ็ดปีครึ่งผมเปิดได้เดี๋ยวให้ดู เปิดได้จนเปิดได้จนว่า แม่งมาเยอะจริงๆนะครับเอออ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยดูกบอีกทีนึงครับอ่ะมาเล่นต่อครับ อันนี้หนีก่อนเพราะว่าการบินเขาเป็นว่องไวนะครับ ถ้าการบิน เป็นเจมนะครับอ่าการบินเป็นเจมหรือเป็นบอสเดี๋ยวผมจะตีนะ อันนี้เดี๋ยวผมดูภาคพื้นก่อนดิเนี่ยเดี๋ยวนี้แถวนี้มันเป็นแบบนี้หมดเลยอ่ะ คงไม่มีทีมไหนที่แบบว่า ใช้ใช้ไหวพริบทั้งทีมนะไม่ไม่นะน่าจะต้องปรับปนด้วยพลังด้วยนะครับอ่ะมาทีมนี้ลองเล่นดูนะครับ อ่ะเดิม ไอ ดี นี้เนี่ยผมจะเล่นเหนื่อยมากขึ้นแล้วนะครับอ่าเมื่อเล่นกับ ทีมลีกของเขาเนี้ยเพราะว่าการบินเขาเยอะมากนะครับแล้วก็ภาคพื้นพัฒนาไปไกลนะครับ อันนี้โยนยมอย่างเดียวเลยโยนยมนี่โยนยมโอเค อ่ะจะได้เน้นเป็นทีมนี้ไป โยนยมเป็นหลักเลยอ่ะ ดูนะอ๋อมีโยนในนี่ด้วยโคนี่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหแต่โดนหยุดห้านะไอตัวนี้มันอ่า ต่อต้านแค่แร่พันครับแต่ว่าไม่ได้ต่อต้านหยุดห้านะ โอเคได้อยู่เฮ้ยแต่ก็เหนื่อยวะก็รู้สึกเหนื่อยอยู่กันนะแต่ว่าลีกมันเริ่มเริ่มสูงขึ้นนะครับโดยปกติ ไอ ดี เนี้ยผมจบเพชรหนึ่งนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคลิปผมอัดเอาไว้มันเป็นคืนคืนวันจันทร์นะมันยังต้นสัปดาห์อยู่นะครับซึ่งบนเนี้ยทีมเขาจะตึงมาก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปพึ่งเกมตั้งรับนะครับ อ่าเห็ดพิษมีคนเอาเห็ดพิษมาใช้เยอะนะชอบใช้เราไม่ได้ติดนะครับ ไม่ได้ติดนะครับเพียงแต่ว่าตัวมันเป็นตัวเสริมเหมือนกันอย่างที่บอกครับอย่างเงี้ยคนเปิดใจเอาดาวินชีมาใช้คนเปิดใจเอาสล็อตมาใช้แต่ไม่เปิดใจตัวใหม่แต่ไม่ใช่แล้วหรอกมันไม่เอ่อไอเห็ดพิษไอสล็อตเอ่อเห็ดพิษนะครับดาวินชีมันเปิดในตู้สิบเอ็ดปีครึ่งได้ไอตัวนี้เปิดไม่ได้คือบางคนเขาก็อยากได้แหละแต่ประเด็นคือมันไม่ออก นี่ใครออกก็ได้สนุกนะ คือประเด็นอย่างที่ผมบอกนะครับว่าแน่นอนแหละนะครับว่าการที่เราจะรอตัวโหดตัว meta ตัว combo เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีกว่าแน่นอนแต่ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยกว่าจะออกมาสักตัวหนึ่งก็ยากเย็นเหลือเกินตัว meta ตึงๆเนี่ยปีหนึ่งมันจะโผล่มาสัก สามสี่ ตัวซึ่งมันก็ไม่ครบสิบตัวนะคือพอไม่ครบสิบตัวปุ๊บแล้วก็แน่นอนสมมติมันออกมาสี่ตัวจะเปิดได้หมดทุกตัวไหมมันก็ยากนะฉะนั้นเนี่ยไอตัว Ranger แบบเนี้ยมันอาจจะเป็นนี่นี่นี่โอเคได้ทดสอบ นี่เขามีไหวพริบ โอเคเอาไหวพริบเยอะอยู่ นะครับเอามาลองดูครับ เออคือประเด็นนะมันคือว่าเราจะเปิดได้ทั้งหมดหรือเปล่าสำหรับทีมสร้างใหม่ฉะนั้นเนี่ยบางทีกบเยอะ อาจจะลองตัดสินใจดูก็ได้นะการมี Ranger ตัวแบบนี้ครับมันอาจจะ อ่าช่วยคุณเล่นโหมดอื่นๆก็ได้ครับหรือบางที พี วี พี เนี่ยเราอาศัยบอทโหดๆนะ เฮ้ยเกมปรับ rate บอกว่าเนี่ยทำไมบางรอบมันดูไม่เก้าสิบเปอร์เลยนะจริงๆมันต้องแบบว่าสิบติดเก้านะ นี่นี่กระเด็นละมาไป เฮ้ยทำไมมันติดน้อยแล้ววะมันต้องสิบติดเก้าสิเพื่อน อันนี้ไม่โดนเพิ่มแร่ครับโอแต่โดนหยุดห้าไม่โดนเพิ่มแร่แต่โดนหยุดห้า อ่ะไหวปะ ไหวปะนี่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  เป็นไง กันได้จริงกันได้จริงครับบอกแล้วผมบอกเลยครับว่ามันเหมือนแบบมาทำลายจังหวะตัวกันบินไหวพริบ แต่ว่ายังโดนหมากรุกผลักอยู่นะยังเจอหมากรุกไม่ได้อยู่นะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้ไม่มีรอนครับนี่ทดสอบให้ดูเป็นตัวอย่างว่าทำไมบนท็อปเขาใช้แบบนั้นกันเพราะว่าเขาเล่นแบบนี้ดูนะครับว่าเนี่ยมันไหวพริบเต็มไปหมดเลยอะนะครับแล้วก็ใช้การบินเป็นตัวนี้นี่ เออเป็นไง อ่าสำหรับคนเล่นบินดุนะภาคพื้นยังไม่การันตีนะครับ อ่าภาคพื้นเราบอกเลยนะครับว่ายังไม่การันตีว่ามันจะใช้ได้ตึงขนาดไหนอ่าเดือนหน้านะครับสมมุติทีมคุณโหดมากๆนะครับเดือนหน้าโคโลโบตุลามาอาจจะหลุดทีมได้ อ่ะการบินเขาเป็นหมากรุกว่ะโอเคดูดิว่าได้ตีไหมนะครับ อ่าเลยติดแล้วแต่ช่วงนะคือเล่นบางทีเราเล่นคนละตากันอย่างเงี้ยบางทีติดแบบว่าโหดมากๆก็มีนะครับ โอ้โหแล้วโดนหยุดห้าดูดิ อะไรวะตัวมันกัน อ่ะกระเด็นครับกระเด็นไป ทีเดียวพอเพื่อนขอทีเดียวเปียงจบ อ่ะตามที่เห็นนะครับ แล้วแต่ครับชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสครับแต่ผมอ่าของผม ไอ ดี ทุก ไอ ดี ไม่ได้เปิดเหมือนกันนะครับของผมเนี่ย ไอ ดี ต้นๆเนี่ยผมจะไปวัดใจเปิดหาบาวช้างเอาพรสวรรค์และแม้ว่าพรสวรรค์มันอาจจะแบบว่าอ่าไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่ก็ไม่แน่นะคือด้วยความเป็นลูกรักอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่าอาจจะไปไปเปิดทางนั้นครับส่วน ไอ ดี นี้เดี๋ยวเดือนนี้ผมจะเปิดอีกผมจะเอาพรหนึ่งให้ได้เพราะว่า พรสวรรค์หนึ่งเนี่ยมันทำให้ stun เพิ่มขึ้นอีกสี่วินาทีครับต่อศัตรูที่มีพลังชีวิตสามสิบเปอร์ขึ้นมาซึ่งจะเต็มทีมอยู่แล้วถ้าแบบว่าต่ำกว่าสามสิบเปอร์ก็ล่อแร่แล้วอาจจะโดน damage อีกทีนึงก็ปิ๋วนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเปิดให้ได้พรสวรรค์อีกหนึ่งอันเนี่ยผมว่าน่าจะตึงได้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าอ่าเก้าบวกสี่เป็นสิบสามวิเฮ้ยสิบสามวินานอยู่เหมือนกันนะเรียกได้ว่าน่าจะช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันส่วนบาง ไอ ดี ผมว่าจะบอกว่าต้องเปิดเกียร์หรือไม่ก็อ่าอย่าง ไอ ดี สิบเดือนนี้ผมจะไม่เปิดเลย ไอ ดี สิบผมยังต้องการตัวแกร่งมากตอนนี้มีแต่ตัวกากตัวกังนะครับอ่าตัวตรงคือตัวดีแต่เกียร์ไม่ดีอย่างเงี้ย ไอ ดี สิบผมจะแบบไปเปิดเดือนหน้าหมดเลยโคโดโบผมก็จะเน้นนะครับฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆแต่ละคนก็จะมีอ่าตัวที่แตกต่างกันสิ่งที่ต้องการแตกต่างกันไปดูไลฟ์ล่าสุดสองไลฟ์ล่าสุดอะตรงสองทีมอะผมแนะนำให้หมดแล้วว่าเฮ้ยต้องเปิดอะไรดีเพราะว่าของเดือนนี้เนี่ยเกียร์ดีนะครับแต่ว่ามันออกค่อนข้างจะยากก็จะให้ไปเน้นที่เดือนหน้านะครับส่วนของเดือนนี้ก็อย่างที่บอกนะว่าแล้วแต่ทีมนะครับถ้าเกิดทีมคุณต้องการอย่างที่ผมบอกนะว่าสมมติเล่นบินดุอ่าไปเจอกันบินไหวพริบช่วยได้อันนี้ให้ดูแล้วว่าช่วยได้จริงๆนะครับส่วนภาคพื้นนะครับอ่าลองไปดูทีมท็อปแล้วกันนะเริ่มใช้กันเยอะมากแล้วจริงๆนะครับเพราะว่าไหวพริบตัวตึงๆอ่ะมันเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับตัวนี้มันก็จะไปเสริมในทางนั้นครับส่วนไอ้ skill ใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ต้องคิดมากก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันอาจจะยังเป็นดาบสองคมอยู่โยนดีก็ดีครับโยนไม่ดีก็แย่ไปครับแต่เรามองตรงตรงนี้แหละ stun ครับกับตรง buff ตรงอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่าโดยภาพรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ครับโดยตัว Ranger นะไม่ได้ถึงขั้นถึกมากเอามาเป็นตัวแท้งแบบแท้งแบบตึงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ตึงขนาดนั้นตัวมันเน้นความป่วนซะมากกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นประมาณนี้อ่ะคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้แต่ผมเปิดต่ออย่างแน่นอนในบาง ไอ ดี ครับส่วน ไอ ดี นี้ก็จะเอาพรสวรรค์ให้ได้อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นแล้วกันนะว่าจะยังไงต่อไปนะครับก็ใครอยากจัด Ranger เกมพักเดือนนี้ก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้เลยนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับฟูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ ไลน์ Facebook Google เปิลครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากร้านลุงเปิดกาชาได้นะครับส่วน Android อ่ะ Ranger Pass การ Ranger พิเศษแพ็คลึกลับเติมที่ร้านลุงได้เลยอ่าทักแชทไปแจ้งแพ็คระบบที่เติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม LINE Idle Rangers สนใจไปจัดได้เลยขอได้ Ranger เกียร์แพ็คจ้ำแจกจากร้าน Lungyut Channel นะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ